สวัสดีครับ สวัสดีและสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ พบกับผมเช่นเคยเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งพระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ เกจิจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่า ก็วันนี้มาเจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาเจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ อ่ามานะครับตอนเช้านะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยว เสร็จนี้ผมก็จะเข้าวัดนะครับ ไป มีธุระต้องไปวัดนะครับ แล้วก็ออกไปส่งพระให้สำหรับคนที่ปิดพระกับผมไว้เมื่อวานเนาะนะครับ วันนี้ก็ถึงรอบส่งอีกหนึ่งวันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ มีข่าวนะครับมา บอกนะครับสำหรับ ท่านที่จะเดินทางมาวัดนะครับ ช่วงนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีกิจนิมนต์ต่างจังหวัดเยอะนะครับ ถ้าอยากมากราบมากราบมาไหว้หลวงพ่อนะครับ ก็ติดต่อสอบถามทางวัดก่อนนะครับเผื่อบางท่านมาแล้วไม่เจอพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ บางทีท่านก็มีกิจนิมนต์เยอะนะครับ ออกทีก็ สองสาม วันนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะเดินทางอีกวันสองวันนี้นะครับ พระเดชพระคุณท่านก็ ไม่ค่อยได้พักผ่อนนะครับ ครับสำหรับ คนมีคนเกิดปีมะโรง ปีมะเสง ปีขาน ปีกุลนะครับ ปีฉลูไหมครับ นะครับ ในกลุ่มเรานะครับ ถ้ามีนะครับสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงนะครับมะโรงมะเสง ปีขาน ปีกุล ปีฉลูเนี่ยนะครับ เพราะว่า เป็นปีที่ตกอับวาสนานะครับ ช่วงนี้จะลำบากนะครับ จะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้เนาะนะครับ ช่วงนี้จะเจอแต่ปัญหาเยอะนะครับ เต็มไปหมดนะครับ เจอคนนินทาว่าร้ายนะครับ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการใช้เงินนะครับ เป็นดวงตกอับนะครับ กับทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เกิดปีนี้นะครับ ใครที่เกิดปีนี้ตามที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าให้หาพระปิดตานะครับ ช่วยเสริมดวงนะครับ ให้หาพระปิดตาไปช่วยเสริมดวงนะครับ ถ้าท่านจะเป็นเอาง่ายๆว่าดวงท่านอ่ะปีนี้เนี่ยเกณฑ์ที่จะได้เงินเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าเป็นดวงที่ตกอับกับเรื่องของทรัพย์สินนะครับ เพราะฉะนั้นอยากมีโชคนะครับ อยากมีเงินนะครับ ลองปรับเปลี่ยนทางการเงินดูนะครับ อยากปรับเปลี่ยนทางการเงินนะครับ มาลงมาเสงขานกุลนะครับ จออาฉลูนะครับ ก็ลองหาพระปิดตาไม่จำเป็นต้องของหลวงพ่อนะครับ ของใครก็ได้ นะครับ ของใครก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ก็หาพระปิดตาไปห้อยซะนะครับ ห้อยพระปิดตานะครับ ก็ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกเนาะนะครับ ฉะนั้นนะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธานะครับ ผมจะเน้นย้ำอยู่เสมอว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อหลวงพ่อนะครับ อ่า ถ้าคุณ มันก็ไม่ได้เป็นผลดีผลเสียอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าก็ลองทำดูเนาะนะครับ พระปิดตานะครับ ลองหาพระปิดตาของ เกจิท่านไหนก็ได้นะครับที่ปลุกเสกนะครับแล้วนะครับผ่านพิธีพุทธาภิเษกแล้วนะครับก็ลองไปห้อยดูหาดูเนาะนะครับเผื่อ ท่านจะมีโชคลาภนะครับแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญตอนนี้นะครับมีประสบการณ์นะครับเหรียญมีประสบการณ์ นะครับก็คือนะครับ ที่มาแรงนะครับก็จะเป็นนะครับนี่สอตัวครู นะครับคงจะเห็นหลายๆเพจเอาไปลงแล้วนะครับหลายๆคนหลายๆเพจเอาไปลงแล้วนะครับว่าเกิดประสบการณ์อะไรนะครับสำหรับสอตัวครูนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับโดนไปนะครับสองเม็ดนะครับไม่เป็นไรเลยนะครับนี่นะครับสำหรับ สอตัวครูนะครับก็ ลองไปหานะครับลองหากันดูนะครับลองหากันดูนะครับใครมีก็เก็บไว้ดีๆนะครับขึ้นคอได้เลยนะครับเหรียญพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับบอกแล้วว่านะครับ บางทีราคาไม่ได้แรงนะครับก็พุทธคุณนะครับก็มีนะครับฉะนั้นนะครับช่วงนี้ที่มาแรงเลยนะครับก็เป็นสอตัวครูนะครับ สมิงเหนือดวงนะครับแต่ที่มาแรงที่สุดตอนนี้ก็คือหยินหยางนะครับ หยินหยางนะครับเนาะนะครับเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ได้ ออกมาบอกนะครับสำหรับคนที่ปีนี้นะครับดวงไม่ดีเกี่ยวกับการเงินนะครับไม่มีโชคลาภเลยนะครับเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับก็ลองหาพระปิดตามาดูเนาะนะครับผ่านไปนะครับแล้วก็มีคนถามมาเยอะนะครับว่าเหรียญหยินหยางเนี่ยนะครับ คือเหรียญหยินหยางเนี่ยนะครับหยินหยางเนี่ยก็คือว่านะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับเหรียญหยินหยางเนี่ยคนทักมาถามหลังบ้านเยอะนะครับว่าอ่า ที่มาของคำว่าหยินหยางนี่เป็นยังไงนะครับ บางคนน่ะนะครับช่วงนี้นะครับพอผมแจ้งราคาไปนะครับก็ ก็เงียบนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะครับเพราะว่า เดี๋ยวราคานี้มันไม่มีแล้วนะครับราคาที่ผมแจ้งไปนะครับรอบถัดไปเนี่ยคือไม่มีราคานี้แล้วสำหรับหยินหยางสมิงเหนือดวงเหมือนกันนะครับเนื้อเงินนะครับไม่มีราคานี้นะครับผมบอกว่าผมเปิดพระเนี่ยผมบอกว่า ผมเปิดค่อนข้างที่จะไม่สูงนะครับเราบวกกันนะนิดหน่อยนะครับแต่เหรียญน่ะผมไม่ได้บอกว่าเป็นของใครนะครับที่ที่ให้ผมมาเปิดนะครับสำหรับหยินหยางแล้วก็สมิงเหนือดวงนะครับสามเหรียญนี้นะครับผมไม่ได้บอกนะครับว่าของใครนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าผมจะไม่ไม่เอ่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของใครนะครับก็ได้ไปครอบครองนะครับช่วงนี้นะครับกำลังมาแรงนะครับเลยนำข้อมูลนะครับมาให้ศึกษากันนิดนึงนะครับสำหรับอ่าเหรียญหยินหยางหลวงพ่อไฉนนะครับเหรียญหยินหยางเนี่ยเป็นพลังเสือหัวขาดสองตัวที่อยู่ในเหรียญเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจะมีพลังสองเท่าอยู่ในเหรียญเดียวนะครับจะมีพลังสองเท่าเลยนะครับอยู่ในเหรียญเดียวเอกลักษณ์ในตัวนะครับ คือเนี่ยนะครับใครพบเห็นเนี่ยนะครับต้องมีความเกรงนะครับเกรงขามต่อมหาอำนาจแอบแฝงเมตตาในตัวอ่า หลวงพ่อนะครับแล้วก็ในตัวเหรียญนะครับได้หลวงพ่อเนี่ยท่านได้นิมิตนะครับเห็นเหรียญหยินหยางนะครับจึงมีความคิดที่จะสร้างเหรียญหยินหยางขึ้นมานะครับ เพื่อมอบเป็นที่ระลึกแก่ลูกศิษย์ในงานกฐินนะครับเหรียญเนี้ยออกในงานกฐินนะครับปีหกสองนะครับ นะครับฉะนั้นนะครับคำว่า สร้างเหรียญหยินหยางเนี่ยเพื่อมอบให้เป็นที่ระลึกแก่ลูกศิษย์ในงานกฐินโดยปัจจุบันนี้นะครับหลวงพ่อเห็นว่าเศรษฐกิจ นะครับท่านเนี่ยนะครับเห็นว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้ค้าขายก็ลำบากนะครับ ท่านถึงบอกว่าช่วงนี้นะครับพลิกวิกฤตนะครับท่านถึงอยากให้พลิกวิกฤตนะครับฉะนั้นก็เลยมีคนเนี่ยนะครับไปเล่นเหรียญหยินหยางนะครับทีนี้ก็เอาเหรียญหยินหยางเนี่ยกลับขึ้นมาแล้วก็ขอพรนะครับเขาประสบความสำเร็จนะครับธุรกิจเป็นพันล้านร้อยล้านนะครับเขาประสบความสำเร็จนะครับทีนี้พอเขาประสบความสำเร็จแล้วนะครับเขาก็ได้นะครับ ตั้งรับเหรียญหยินหยางของหลวงพ่อไฉนเนี่ยมีเท่าไหร่เขาก็ตั้งรับนะครับฉะนั้นเหรียญหยินหยางเนี่ยก็เลยกลายเป็นแบบว่า ช่วงนี้ยุคนี้เศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงเนี่ยนะครับหาเงินยากนะครับท่านถึงหลวงพ่อท่านเลยบอกว่าลองกลับมาเล่นเหรียญเหรียญหยินหยางดูนะนะครับเผื่อจะได้มี เงินมีทองมีวาสนานะครับช่วงอ่าสำหรับเศรษฐกิจค้าขายไม่ดีลำบากในหมู่ลูกศิษย์นะครับ ฉะนั้นนะครับ ด้วยความเชื่อที่ว่านะครับอ่าเหรียญหยินหยางเนี่ยจะให้ในในเรื่องของการงานค้าขายเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยอยู่แล้วนะครับ มั่งคั่งมีเงินมีทองไม่ขาดและจะเจริญก้าวหน้าและมีความราบรื่นนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับและกิจการต่างๆนะครับด้วยคำว่าหยินหยางนะครับซึ่งเป็นสิ่งคู่กันเสมอนะครับ มีมีดก็ต้องสว่างนะครับ มีมืดนะครับขออภัยนะครับมีถ้ามีความมืดเนี่ยต้องมีความสว่างนะครับถ้ามีความร้อนต้องมีความเย็นนะครับ หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเนี่ยนะครับหรือนะครับมีสิ่งไม่ดีเข้ามาในตัวเนี่ยก็จะเป็นอ่าสิ่งที่ดีนะครับเหรียญก็จะปรับสมดุลนะครับหากใครเก็บใครได้ป่วยอยู่นะครับออกร้อนออกลนนะครับก็จะมีความเย็นภายในตัวนะครับ ฉะนั้นสัญลักษณ์ของหยินหยางก็จะช่วยปรับสมดุลชีวิตเติมเต็มให้ชีวิตมีความสุขนะครับมีความพอดีนะครับ ก็จะเกิดความสุขสมบูรณ์แก่ร่างกายนะครับส่วนอีกด้านสัญลักษณ์แผนผังแปดทิศนะครับคือยันแปดทิศเนี่ยนะครับด้านหลังของเหรียญหยินหยางเนี่ยนะครับเป็นความสมดุลถือว่าเป็นสิ่งที่ขับไล่พลังชั่วร้ายนะครับเป็นนับเป็นสิ่งมงคลแห่งฮวงจุ้ยนะครับอคติความเชื่อนี้นะครับจึงเป็นที่มาของการสร้างแมงมุมดักทรัพย์นะครับโดยวิชาแมงมุมมหาราบโดยเฉพาะในคนที่ค้าขายหรือธุรกิจดักเงินดักทองดักสิ่งต่างๆเป็นทรัพย์สมบัติเนี่ยนะครับไม่ต้องออกไปวิ่งเต้นนะครับหรือหาลูกค้าให้เหนื่อยนะครับเดี๋ยวก็จะมีลูกค้าหรือเงินทองเข้ามาหาเราเองนะครับตัวนี้นะครับผมถึงได้บอกว่าทำไมนะครับเมื่อวานนะครับผมถึงได้มองว่าเหรียญหยินหยางเนี่ยแล้ว บังเอิญนะครับมีเหรียญแมงมุมดักทรัพย์เนี่ยเข้ามานะครับนี่นะครับก็คือเหยินหยางเนี่ยก็คือว่ายันด้านหลังเนี่ยนะครับก็เหมือนยันแมอ่าก็คือแมงมุมนะครับยันแมงมุมเนี่ยดักทรัพย์นะครับนี่นะครับผมบอกว่าแมงมุมดักทรัพย์มหาลาภรุ่นแรกเนี่ยนะครับนี่นะครับแต่ไม่ใช่ของหลวงพ่อนะครับเป็นพระเป็นของพระมหาอภิชาตินะครับ นี่นะครับที่อยู่จังหวัดเลยเนี่ยนะครับเป็นคนสร้างนะครับนี่นะครับ นี่นะครับถึงได้คู่กันนะครับเมื่อวานก็เอาไปลองนะครับเมื่อวานเอาไปลองค้าขายดูโอ้โหนะครับยอดขายปังๆเลยนะครับผมเพราะว่าผมค้าขายอยู่ในตลาดอยู่ช่วงนี้นะครับสำหรับเหรียญหยินหยางนะครับนี่คือประวัตินะครับที่มีคนถามผมมานะครับว่าที่มาที่ไปของหยินหยางคืออะไรนะครับคือช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับยุคเศรษฐกิจน่ะมันไม่ดีนะครับก็คือว่านะครับเสร็จเอายอมรับเลยว่าเงินทองมันหายากนั่นแหละนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลยมีดำรินะครับว่าอ่ะนะครับตั้งแต่ปีหกสองแล้วปีหกสองเศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับพอกลับมารอบนี้อีกนะครับมันก็เลยเป็นเหมือนเดิมนะครับท่านก็เลยบอกว่าลองเอาสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับลองเอาเหรียญหยินหยางเข้าไปดูใช้ดูนะครับตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับแล้วผมคือไม่มีคนปิดนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปที่วัดนะครับเอาไปเก็บไว้ที่วัดเนาะนะครับฉะนั้นก็จบนะครับสำหรับเหรียญหยินหยางนะครับหมดแล้วนะครับไม่ต้องทักมาถามนะครับเพราะว่าเปิดไปแล้วคือไม่มีคนปิดนะครับเอาเก็บนะครับให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเก็บนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับก็อีกไม่นานก็จะถึงสงกรานต์ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับกลับบ้านนะครับไปไหนมาไหนนะครับช่วงนี้อุบัติเหตุเยอะมากนะครับก่อนออกจากบ้านก็ให้ระลึกถึงเหรียญพระเดชพระคุณหลวงพ่อติดตัวนะครับขอพรนะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ขอบารมีหลวงพ่อไฉนคุ้มครองทุกท่านในการเดินทางสวัสดีครับ